อาหาร ที่ช่วยชะลอ จอประสาทตาเสื่อม มีอะไรบ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนัก เชิญ พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงของท่านไว้ที่คอมเมนต์และกดติดตามอาจารย์นะครับ จะได้เจอกันนะครับ ไม่อย่างนั้นไม่ได้เจอนะครับ สำหรับอาหารนะครับที่ช่วยดูแล ตาของเรานะครับ ตาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราใช้ตามองคอมพิวเตอร์มองโทรศัพท์นะครับ ตลอดจนมลภาวะต่างๆนะครับ เช่น PM 2.5 ตลอดจนท่านสูบบุหรี่นะครับ พวกนี้นะครับมันทำลายสายตาทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่ช่วยในการดูแลชะลอตาเสื่อมคือ 1. วิตามิน A 2. น้ำมันปลาโอเมก้า 3 3. พืชสีม่วงทั้งหลายนะครับ 4. ผักใบเขียวทั้งหลายนะครับ 5. พืชตระกูลเบอร์รี่